พี่น้องสงฆ์พี่น้องนักบวชและพี่น้องคริสตชนสังฆมณฑลราชบุรีที่รัก เรา มีความชื่นชมยินดี ในชีวิตคริสตชนของเราโอกาส สมโภชปัสกาที่พระเยซูเจ้าได้เสด็จกลับคืนพระชนมชีพ ก็เราได้ขอ พระพร สุขสันต์ วันปัสกานี้ สำหรับพวกเราทุกคน โอกาสนี้พ่อ ก็ขอ ให้พระเป็นเจ้าได้ทรงอวยพร พี่น้องความสุขความชื่นชมยินดีได้คงอยู่ในชีวิต ในหัวใจของพี่น้องทุกท่าน สุขสันต์ปัสกาและดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขดำเนินชีวิตเป็นคริสตชนที่ดีและเป็นต้นในปีที่เรากำลังจะฉลองปีแห่งความเชื่อนี้ปีศักดิ์สิทธิ์ เราได้เตรียมจิตใจของเราสำหรับจาริกการดำเนินชีวิตของเราใน การเป็นคริสตชนที่ดีที่ใจศรัทธาตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสุขสันต์ปัสกา